กับสวัสดีเด้อค่ะ มาพบกับนกอยู่กินวิถีอีสานเด้อค่ะ มื้อนี้นะคะนกก็สิเอาไอ้ต้นไผ่น้ำนะคะ ก็คือมาขยายไว้อีกเด้อค่ะเนาะ อันนี้นกก็ขยายไว้ในบ้านเป็นบางส่วนเลยนะคะเนาะ แต่ว่าส่วนนี้นะคะ นกสิลงปลูกอยู่ดินค่ะ เพราะว่าเขาสิได้แตกแล้วก็ขยายได้เร็วเด้อค่ะเนาะ ไผ่น้ำเนี่ยรักษาโรคไตดีเด้อค่ะ เพื่อนๆพี่ๆนะคะ อันนี้นกก็ดึงออกไปเป็นบางส่วนนะคะ นกก็ขยายไว้ในบ้านนกเนาะ แต่ว่าคลิปนั้นนกบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้งานหลายค่ะ อันนี้นกก็สิเอาเป็นบางส่วนนะคะ ก็คือว่ามาขยายลงดิน แต่ว่าอยู่ข้างในนั่นจะเป็นขยายในกระถางเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้นกสิขยายลงดิน นี่ค่ะ ก็ดินเฮาปกติเนี่ยค่ะเนาะ แต่ว่าที่นกเลือกปลูกตรงนี้ก็คือว่าดินหม่องเนี่ยเขาจะมีความชื้น มีความชื้นอยู่ตลอดนะคะเนาะ เพราะว่าสปริงเกอร์นกอะมันก็ถึงแน่บ่ถึงแน่ก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเฮาก็มาขยันหดเอา และดินของเขาเนี่ย มันปั้นได้ก็ถือว่าดินยังชุ่ม ก็สามารถที่จะปลูกได้ เพราะว่าเขาสิมักดินประมาณนี้ หนึ่งไม่แฉะเกินไปนะคะ แล้วก็ไผ่น้ำเนี่ยสิมักแบบน้ำ นี่ค่ะ เดี๋ยวเฮามาดูกันเลย ไผ่น้ำเนี่ยปลูกได้ทุกส่วนนะคะ เดี๋ยวนะคะ เพราะว่าอันข้างในที่นกแยกไว้ นกก็แยกใส่กระถางสิแหละ นกก็ตั้งเรียงกันไว้เลย บัดนี้นกว่านกอยากให้เขาขยายได้หลายไหมค่ะเนาะ เพื่อเพื่อนๆพี่อยากจะได้เนี่ยค่ะ เนี่ย เวลาน่ะเห็นว่าเนี่ยค่ะ ทุกส่วนนะคะของเขามันสิมีฮากออก อันนี้เขาก็เด็ดออกได้อีกเลยค่ะ นี่ เขาเด็ดตามขอเลยค่ะ เนี่ย เด็ดตามขอ เพื่อที่จะปลูกและขยายพันธุ์ได้เลยค่ะนี่ นกคิดว่าเพื่อนๆพี่คงจะเห็น นี่ค่ะ อันนี้เขาก็ลงดินเลยค่ะ ดินกับนกขุดไว้แล้วเด้อค่ะ นี่ ปลูกง่ายๆค่ะเนี่ย ขอแต่ว่าให้มันมีขอเด้อค่ะ ขอแต่ว่าให้มันมีขอ ค่ะ มีขอจังซี่มันก็ลงได้ง่าย ค่ะ ขอของเขาเนี่ย มันสิออกหาก ออกหาก ออกหากทุกข้อเลยค่ะ รากต้นของเขามันจะออกรากทุกข้อ เดี๋ยวนะคะ เห็นบ่เอ่ย เดี๋ยวนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เขาก็สามารถ เนี่ยค่ะ เขาหักออกได้เลยเนี่ย เห็นบ่ มันสิมีหน่อแตกออก เนี่ยค่ะ เขาก็หักออก เขาก็ขยายได้เลย จิ้มจิ้มไปเลยค่ะเพื่อนๆพี่ เดี๋ยวของเขามันขึ้นเอง นี่ค่ะ อันนี้เขาก็ อันนี้ก็ได้อีกค่ะ นี่หักออกเลยค่ะ นี่ หักออกเลยจังสิ เอาก็จิ้มได้อีก อันนี้ก็หักออกจังซี่ค่ะ เอาก็จิ้มได้อีก นี่ค่ะ อันนี้ก็ได้หลายต้นค่ะ อันนี้ช่วงระหว่าง เนี่ย ระหว่างข้อเขาก็เด็ดเลยค่ะ อันนี้ก็ช่วงระหว่างข้อเนี่ยค่ะ มันสิมีหัก มันสิมีหักออกมาเสียนะคะ มันสิมีหักออกมาลักษณะเสีย เขาก็เด็ดเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็เห็นว่าเนี่ยค่ะ ช่วงระหว่างข้อเห็นบ่ มันเขาที่แตกโตออกมาเนี่ย เขาก็หักระหว่างข้อ เนี่ย ระหว่างข้อเนี่ย หรือว่าเขาสิปลูก อ่ะ อันนี้ก็ปลูกยาวไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวนะคะ นี่ อันนี้ก็ได้อีกหนึ่งต้น รดน้ำให้ชุ่มเด้อค่ะ เพราะว่าเขาสิมักน้ำชุ่มๆ นี่ค่ะ อันนี้เขาก็เห็นว่าเนี่ย รากเขามันสิแตกง่ายค่ะเพื่อนๆพี่ เดี๋ยวเขาก็ไป นี่ค่ะ เนี่ย ซ้ำนี่ค่ะ แป๊บเดียว เดี๋ยวมันก็แตกเต็มเลยค่ะ เขาก็กลบด้วยดินถุงค่ะ เอาโรยด้วยดินถุงนะคะ แต่ว่าอยู่ในกระถางนกกะปลูกดินดำแหละ แต่ว่านกว่าลงดินน่ะมันสิดีกว่า ลงดินมันจะดีกว่า พวกนี้เนี่ยค่ะ ทุกคอ ทุกคอของเขาเนี่ยค่ะ มันสิมีฮาก มันสิมีฮากแตกออกนะคะ เพราะฉะนั้นทุกข้อของเขาก็คือขยายได้ทั้งหมดนะคะ ทุกข้อของเขาก็ขยายได้ทั้งหมด นี่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวก็เต็มปั๊ม มันสิลามไปอยู่ในเวิ้งนี่เลย เอาก็ขยันมาหดน้ำเอาแค่นั้นเลยค่ะ แต่ว่าหมู่เนี่ยมันสิชุ่มของมันอยู่แล้ว เดี๋ยวนกไปให้เบิ่งใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย เพื่อนๆพี่เห็นว่าจ้ะ นี่ค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ บ่จักอาทิตย์อะค่ะ มันสิแตก มันสิแตกปาล์มออกไปเลย มันสิเป็นเถาๆ มันสิเป็นแบบเลื่อยไปเลยจังซี่ไหมคะเนาะ ถ้าเฮาบ่เด็ดแปะขยายไปอีก มันก็สิเลื่อย มันสิปลูกง่ายค่ะ ไผ่น้ำเนี่ยจะปลูกง่ายที่สุด แต่ว่าเขาก็สิมักน้ำแบบจุๆอะค่ะ เนาะ จั่งใดคลิปนี้เช้านี้นะคะ นกก็พามาปลูกสมุนไพรเด้อค่ะ เฮาบ่จำเป็นที่ต้องมีหลายค่ะ เพื่อนๆพี่ๆ เนี่ย เฮาขยาย แต่ว่าข้างในนกขยายไว้หลายกระถางแล้ว แต่ว่านกอยากขยายลงดินเบิ่งว่ามันสิเป็นแบบใดเด้อค่ะ เนี่ย เดี๋ยวเขาก็แตกเต็มเลยค่ะ อันนี้เห็นบ่เนี่ย ขอเนี่ยของเขาก็สิมีฮาก เห็นบ่เนี่ยค่ะ มันก็สิแตกออก เนี่ย เนี่ยมันก็สิแตกออกประมาณนี้ไหมคะ เนี่ยสิแตกออกประมาณนี้ไหมคะเพื่อนพี่เนี่ย เห็นบ่ เนี่ย เนี่ย อันนี้แตกออกประมาณเนี่ย อันนี้เฮาจริงๆมันก็ได้เลยนะค่ะ ขอหนึ่ง แต่ว่านกบ่ทันได้เด็ด เนี่ยค่ะ แต่ว่าอยู่ในบ้านน่ะนกขยายใส่กระถางไว้ แต่ว่านี่ขยายลงดิน เนี่ย เขาก็สิแตกโตออกประมาณนี้ นี่ค่ะ จั่งใดคลิปนี้เช้านี้ก็ นกก็พาเอาต้นไผ่น้ำนะคะ มาลงดินเนาะ เพื่อที่จะขยายพันธุ์ได้อีกหลายๆนะคะเนาะ แต่ว่าในกระถางก็หลายแล้ว แต่ว่าก็อยากได้แบบว่าให้เขาอยู่กับดินแล้วก็แตกเป็นพืชไปจั่งซี้ไหมคะเนาะ จั่งใดก็คลิปนี้นะคะ ไผ่น้ำนะคะ ก็เป็นสมุนไพรที่รักษาโรคไตนี่ก็คืออย่างดีนะคะเนาะ เพื่อนๆพี่ๆก็เข้าไปเบิ่งในคลิปเก่าๆของนกก็ได้เด้อค่ะ เพราะว่านกก็เคยอัดคลิปลงไว้แล้วนะคะเนาะ จั่งใดคลิปนี้นกก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เช้านี้